ชีนักดูให้ด้วย
อย่า หนึ่งสองสามน้องก็จ้องอยู่โดดแล้วค่ะ น้องแมมเดินมาหาพี่เดินมาหา น้องแมมโดนลิงโดดนะครับตัวเล็กนะครับ baby นะครับ baby เราต้องระวัง baby เพราะ baby เขาจะไม่กลัวเรานะครับแต่ว่าถ้าตัวใหญ่เนี่ยเขาจะกลัวเรา
กลัวของพี่นะ
ใช่ครับ ถ่ายวิดีโอไว้ทันนะครับน้องแหม่มครับ
พี่นัทลองดูไหมคะพี่นัทอยากลองไหมคะ
ไม่อยากลองที่ที่โดนมาก่อนแล้วค่ะพี่โดนมาก่อนแล้ว
ไม่อยากไม่อยากถ่าย พี่นัทไม่อยากถ่ายตรงนี้ไม่อยาก
มันมาแล้วครับ baby baby อันนี้เขา baby ครับเขาเขาก็เขาจะขึ้นเราแบบนี้เลยนะครับ จะขึ้นเรา
เดี๋ยวกระโจนมาหาแบบ
ลงไปเลย
มาค่ะมาแล้วมาอีกตัว
แม่มเอาหมด